เมื่อลดต้นทุนการผลิตจากการลดภาษีน้ำมัน ก็จะทำให้ราคาน้ำมันตกมาประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
วิธีการแก้ไขของรัฐบาลก็คือต้องสนับสนุนเรื่องของ บี ยี่สิบ ให้เพิ่มขึ้น ราคาน้ำมันดีเซลมันก็จะถูกลง โดยอัตโนมัติเพิ่มปริมาณน้ำมันปาล์มเข้าไปน้ำมันดีเซล นะครับแม้จะอัตราสิ้นเปลืองมันจะมากขึ้นนะครับแต่มันก็ช่วยเหลือชาวปลูกสวนปาล์มนะครับและที่สำคัญก็คือว่าราคาน้ำมันมันก็จะต่ำลง นะครับโดยอัตโนมัติ การพยุงราคาเนี่ยน้ำมันดีเซลเนี่ยมันหนีไม่พ้นน่ะ ที่จะต้องพยุงราคาทั้ง บี เจ็ด บี สิบ ดีเซลธรรมดาที่ดีเซลล้วนๆไม่มีไม่มี น้ำมันปาล์มผสมตอนนี้เขามีขายละ นะครับเพราะอะไรถ้ามีส่วนผสมราคาน้ำมันจะถูกลงเกษตรกรก็จะได้ประโยชน์นะครับซื้อปตท.ซื้อน้ำมันปาล์มมาก็ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ <coughs> นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของราคาน้ำมันนะครับที่พุ่งสูงขึ้น ประเด็นที่น่าสนใจคือสาเหตุน้ำมันแพงมันเพราะอะไร นะครับทำยังไงให้ราคาน้ำมันมันถูกนะครับหยุดให้ประชาชนแบกรับภาระอย่างไร ในหน้าที่ของรัฐบาล
ปีที่แล้วมันจะถูกกว่าแต่ปีนี้รู้สึกมันจะขึ้นเยอะครับ
มันขึ้นเรื่อยๆด้วย
ครับขึ้นเรื่อยๆครับขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ
มันทำให้แบบต้นทุนเราเพิ่ม
ต้นทุนค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นอีกครับ
ต่อวันอย่างเงี้ยค่ะเอ่อต้องแบบเติมน้ำมันเท่าไหร่ในการวิ่งวินแต่ละวันนะคะ
มันกะไม่ได้ครับ ก็คือว่าอย่างน้อยก็ต้องมีร้อยหนึ่งครับ อย่างน้อยนะ
ขั้นต่ำหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยครับ
และบางวันอาจจะมากกว่านั้น
มากกว่านั้นหรืออาจจะน้อยกว่านี้ก็มีครับ ครับ
คิดว่าแบบราคาน้ำมันที่มันปรับตัวขึ้นนะคะเป็นการแบบซ้ำเติมเราจากช่วงโควิดหรือเปล่าคะ
มันมันมันน่าจะมีผลกระทบนะครับ ถ้าเทียบกับเมื่อปีที่แล้ว
อย่างเพื่อแบบราคาน้ำมันที่มันเพิ่มขึ้นในตอนนี้อะค่ะเพราะว่ายิ่งช่วงนี้เป็นช่วงของแบบโควิดด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยมันมองว่ามันเป็นเรื่องของมันเป็นการซ้ำเติมเราไหมอะที่แบบมันทำให้เราต้องเพิ่มต้นทุนในการ
มันมันมันก็มีบ้างแต่มันก็ไม่ถึงกับเยอะครับ
มันมันกระทบกระทบกันกระทบกันทุกคนแหละครับเพราะว่าช่วงนี้ แต่ละค่ายก็ ค่ารอบมันก็ไม่สูงครับผมก็คือถ้าน้ำมันมันขึ้นเราเราวิ่ง เราวิ่งบ่อยกว่าเดิมมันก็ ใช้น้ำมันเยอะครับผม ก็เหมือนประมาณว่าพอเราวิ่งเสร็จเราหักค่าน้ำมันแล้ว มันไม่พอค่าใช้จ่ายแต่ละวันนะครับผมคือมันต้องวิ่งบ่อย แล้วก็ต้องยิ่งทำรอบเพราะยิ่งทำรอบก็ยิ่งเสี่ยงต่ออุบัติเหตุนะครับผม ใช่
ต้นทุนวันหนึ่งอะค่ะเท่าไหร่คะค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันตอนนี้ ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งประมาณร้อยหนึ่งครับ
หนึ่งร้อยต่อวัน
ใช่
วิ่งได้กี่เที่ยวคะ
ก็
มากสุด
มันแต่ก่อนมันเคยได้ประมาณวันละยี่สิบกว่าครับแต่ทุกวันนี้ก็ อย่างว่าแหละลูกค้าเขาก็เริ่มน้อยลงครับผม
ค่ะ
มันก็เลยแบบจากเคยได้เยอะก็ทุกวันนี้ก็น้อยลง ใช่
เปรียบเทียบระหว่างอ่าตอนราคาน้ำมันถูกอะค่ะเงินที่ได้กับตอนเนี้ยตอนที่น้ำมันแพงขึ้นกับตอนที่น้ำมันถูกเงินที่ได้มากขึ้นน้อยลงแค่ไหนยังไงบ้างคะ
ได้แต่ก็ต่างกันนิดเดียวครับเพียงแต่ว่า บางทีเราไม่ได้วิ่งเฉพาะวิ่งงานครับบางทีเราไปที่อื่นด้วย ใช่
คิดว่าในเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้นสูงในตอนนี้ค่ะช่วงโควิดแบบนี้มันจะเป็นการแบบซ้ำเติมเราหรือเปล่าคะ
มันไม่เป็นการซ้ำเติมหรอกครับถ้ามันเข้าใจตลาดโลกแต่ว่า อยากให้คุมเรื่องเรื่องค่ารอบครับผมให้มัน balance กันบางทีถ้า ถ้าบางทีราคาน้ำมันขึ้นแต่อยากให้แบบค่ารอบของเรามันเพิ่มขึ้นหน่อยครับ ก็คือให้มัน balance กันนะครับผม
จากที่เราเคยเติมก๊าซรอบหนึ่งถังหนึ่งจะอยู่ประมาณร้อยกว่าบาท
ค่ะ
ไม่เกินร้อยสามสิบตอนนี้ขึ้นมาเกือบสองร้อยกว่าครับผมฮะ แล้วก็
คือเอามาใช้ต่อเที่ยวต่อวันอย่างนี้
ใช่ใช่ว่าวันหนึ่งเราเติมสองถังอยู่แล้วว่าวิ่งกันสามร้อยสี่ร้อยโล ครับผมฮะ
ก็คือหนึ่งวันเนี่ยมีต้นทุนเรื่องก๊าซแล้วก็น้ำมันด้วยที่ต้องแบบเป็นตัวจุดสตาร์ทเนาะ
แล้วก็ น้ำมันด้วยครับผม ใช่ใช่ครับผมฮะแล้วอย่างน้ำมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอาไม่ลงเลยเดือนนี้ขึ้นไปห้าหกรอบแล้วมั้งครับผมฮะ
คิดว่าแบบเห็นราคาน้ำมันที่มันขึ้นแบบนี้แล้วอะค่ะมันเป็นการซ้ำเติมไหมคะแบบช่วงโควิดแบบนี้ด้วยราคาน้ำมันก็ขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็เป็นการซ้ำเติมประชาชนครับผมเพราะช่วงนี้ก็เป็น โรคโควิดนะฮะครับผมก็ผู้โดยสารก็หายาก
อ่า
นะครับผม
ลูกค้าหายากด้วย
ลูกค้าหายากครับผมนะ
น้ำมันแพงขึ้น
น้ำมันแพงขึ้นก๊าซก็แพงขึ้นก๊าซก็ขยับขึ้นตลอดครับผม แต่ตอนนี้ก๊าซตั้งสิบห้าบาทกว่าเกือบสิบหกบาทแล้วครับผมฮะ
ในประเด็นนี้ผมก็เลยมีข้อข้อ คิดเห็นว่าจะช่วยเหลือประชาชนอย่างไรในประเด็นที่ราคาน้ำมันขึ้นและอาจจะมี
อืม
การขึ้นในระยะยาวนะฮะ สิ้นสิ้นปีก็อาจจะขึ้นสิ้นปีเลย ตามตามข้อวิเคราะห์นะครับแต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่แน่นะราคาน้ำมันเนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าถ้าเกิดจากบทวิเคราะห์ของต่างประเทศที่ผมไปศึกษามาเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะขึ้นขึ้นถึงสิ้นปีและอาจจะขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
อย่างนี้ครับก็ รัฐบาลควรจะมีนโยบายสองเรื่องนะครับ
อืม
ที่ควรจะดำเนินการทำนะครับ
ครับเรื่องที่หนึ่งคือ
เรื่องที่หนึ่งคือการลดภาษีสรรพสามิต
อืม
น้ำมันดีเซลนะครับ คือในขณะที่น้ำมันลงเนี่ยคุณเก็บเพิ่มพอราคาน้ำมันเพิ่มอยู่คุณต้องลดลงการเก็บแล้วถูกไหมฮะเพิ่มความยุติธรรมกับประชาชนและยิ่งประชาชนกำลังลำบากขนาดนี้นะฮะ
อืม
รายได้ก็ไม่เพียงพอแล้วเจอน้ำท่วมอีกใช่ไหมฮะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่เจอโควิดอีกผมว่ารัฐบาลต้องคิดให้ดีซึ่งมันลดได้
อืม
อันนี้ไม่ได้โม้นะครับเพราะห้าบาทคือปัจจุบันนี่เก็บภาษีสรรพสามิตอยู่ห้าบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ถ้าลดลงห้าบาทเนี่ยก็ก็สามารถทำได้แต่ก็ต้องเข้าคอรอมอเปลี่ยนแปลงนะครับ
อืม
มีเรื่องหนึ่งที่สามารถทำได้และทำได้ทันทีนะครับก็คือการใช้กองทุนน้ำมันนะครับเข้าไป รักษาระดับราคาให้ลดลงมาก่อนคือเข้าไปแทรกแซงได้อันนี้ทำได้ทันทีนะครับแล้วไม่ทราบว่าจริงๆรัฐบาลเนี่ยเก็บกองทุนน้ำมันมโหฬารเลยนะครับบางทีขึ้นไปถึงสี่ห้าหมื่นล้านเลยแล้วคุณจะเก็บไว้ทำไมอ่ะถ้าคุณไม่เอามาช่วยเหลือตอนนี้ คือกองทุนน้ำมันเนี่ยมีหน้าที่ เป็น buffer ครับเป็นเหมือนกับเป็นราคาเป็นเงินทุนสำหรับรักษาเสถียรภาพน้ำมันไม่ให้มันแพงนักถ้าคนถ้าราคาน้ำมันขึ้นก็เอาเอามาช่วยเหลือประชาชนเอาราคาน้ำมันลงใช่ไหมก็ค่อยเก็บมาคืนอันนี้คือหน้าที่ของกองทุนน้ำมันนะครับ
คือปัจจุบันเนี่ยเราเก็บภาษีประสามภาษี กองทุนน้ำมันภาษีสรรพสามิตภาษีแวตภาษี ท้องถิ่นรวมๆแล้วเนี่ยประมาณเกือบสิบเกือบสิบบาทต่อลิตรอยู่แล้วทั้งน้ำมันเบนซินและดีเซลแล้ววันหนึ่งเนี่ยในหนึ่งวันเราใช้น้ำมัน น้ำมันเบนซินเนี่ย เราใช้ประมาณสัก สามสิบ สามสิบถึงสี่สิบล้านลิตรต่อวัน แต่ดีเซลใช้เยอะประมาณเจ็ดสิบล้านลิตรต่อวันเบ็ดเสร็จก็คือวันละร้อยล้านลิตร นะฮะเราเก็บภาษีเนี่ย เราเก็บภาษีได้วันประมาณพันล้านบาทพันล้านถ้าสามร้อยหกสิบห้าวันเราเก็บภาษีได้ประมาณสัก สามแสนห้าหมื่นหกพัน ล้านต่อปี เมื่อเราลดภาษีน้ำมัน ต้นทุนการผลิต ต่างๆก็จะหมดการขนส่งปัจจุบันเนี่ยข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวเนี่ยราคากล่องละสี่สิบห้าบาทละเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันแค่สิบห้าบาทยี่สิบบาท เพราะฉะนั้นถ้าเราต้นทุนลดต้นทุนการผลิตเนี่ย เมื่อลดต้นทุนการผลิตจากการลดภาษีน้ำมันก็จะทำให้ราคาน้ำมันตกมาประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อราคาน้ำมันตกมา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สินค้าอื่นๆก็ตามที่มีต้นทุนมาจากน้ำมันเราจะสามารถ ใช้กฎหมายในการควบคุมราคาสินค้าได้ทั้งหมด ต้นทุนการผลิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปลูกข้าวการปลูกมันการปลูกยางการปลูกปาล์มมันต้องใช้น้ำมันทั้งหมด มันต้องใช้น้ำมันทั้งหมดเพราะต้นทุนการเกษตรจะต่ำลงเมื่อต้นทุนการเกษตรต่ำลงปุ๊บเราขายสินค้าเกษตรที่เรามีการออกนโยบายในการรับซื้อราคาสินค้าเกษตรที่หักต้นทุนแล้ว สินค้าเกษตรเกษตรกรได้กำไรประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปาล์มเรื่องยางเรื่องมันเรื่องข้าวพวกนี้ เราจะสามารถจัดการได้ทั้งหมดเพราะว่า ต้นทุน เรื่องน้ำมันเนี่ยเป็นต้นทุนของทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟฟ้าด้วย ค่าไฟก็ลดลง ยานพาหนะก็ลดลงทุกอย่างจะลดลงหมดมันจะทำให้คนเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยเนี่ยมีเงินเหลือมากขึ้นในกระเป๋า ก็จะเป็นการกระตุ้นในการจับจ่ายใช้สอยให้ได้ในปริมาณที่มากขึ้น เขาเรียกว่าฐานภาษีเราจะเก็บได้กว้างขึ้น แต่วิธีการในการที่เราจะ ไม่เก็บภาษีน้ำมันนั้นมันมีวิธีการก็คือเราจะต้องมีเงินอีกส่วนหนึ่งเข้ามาซับซิไดซ์ตรงนี้ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทด้วยกัน ต่อปีนะ สามแสนห้าหมื่น ล้านเราจะทำยังไงเราก็ต้องเอ่อเปิด Entertainment Complex หรือเรียกว่าคาสิโนถูกกฎหมาย คาสิโนถูกกฎหมายเนี่ยณปัจจุบันทั่วประเทศเราเปิดกันอยู่แล้วแต่เราเก็บภาษีนอกระบบเอาไปใส่เจ้าหน้าที่รัฐ โดยปกตินะเราเก็บภาษีได้ประมาณเราเราเรามีเงินนอกระบบประมาณแสนห้าหมื่นล้านต่อปีถึงสองแสนล้าน แต่ณปัจจุบันมันเข้าเจ้าหน้าที่รัฐและตำรวจผู้ว่าในอำเภอที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเงินภาษีเนี้ย เราจะทำยังไงแต่การมาเปิดในประเทศไทยดีไหมมันไม่ดีเพราะว่าพี่น้องประชาชนไม่ได้มีฐานะกันถูกปะ ที่เราเปิดเนี่ยคือเราจะให้ต่างประเทศมาเล่นในประเทศไทย เปิดแบบเก้าภูมิภาคเลย เก้าภูมิภาคเปิดให้เปิดให้เล่นเลยให้เล่นจริงเล่นออนไลน์เราก็ใช้บัตรประชาชนเสียบ ใช้พาสปอร์ตเสียบถ้าชาวต่างชาติต้องใช้พาสปอร์ตเสียบ ถ้าชาวต่างชาติเราจะไม่จะไม่กีดกันแต่ถ้าเป็นคนไทยต้องกีดกันเพราะต้องดูว่าฐานะอายุ ต้องมี คิว อาร์ code แล้วก็ สมมติถ้าเล่นออนไลน์เล่นจริงก็คือเล่นจริงแสดงตนแต่ถ้าเล่นออนไลน์มันก็ต้องมีการเสียบบัตรประชาชนมี คิว อาร์ code ทุกอย่าง คือต้องไม่ต้องไม่เดือดร้อนอ่ะคนไทยเล่นได้ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แล้ววิธีการตรงจุดนี้เราจะสามารถมีเงินหมุนเวียนปีหนึ่งไม่น้อยกว่ายี่สิบล้านล้าน แล้วภาษีเข้ารัฐไม่น้อยกว่า หนึ่งถึงสอง ล้านล้าน เราก็จะเอาตรงนี้มา subsidize เรื่องราคาน้ำมัน เมื่อราคาน้ำมันไม่พอสมมุติถ้าเราปีนี้เราได้ หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้านเราไป subsidize ราคาน้ำมัน สามแสนห้าหมื่น ล้านเราจะเหลืออีกประมาณ หกแสนห้าหมื่น ล้านเราไปใช้หนี้สาธารณะเดิมที่พลเอกประยุทธ์สร้างขึ้นสักปีละประมาณ สามแสน ล้านเรายังเหลืออีก สามแสนห้าหมื่น ล้านเรามาสร้างสวัสดิการให้กับคนเฒ่าคนแก่ที่ไม่ได้เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจไม่ได้เป็นข้าราชการแล้วไม่มีเงินบำนาญที่เขาได้หกร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทตามอายุถูกป่ะเราเปลี่ยนเป็น สามพัน บาท เราชน คนที่ไม่มีหลักประกันได้นี่เป็นแนวคิดในกรณีการบริหารราชการแผ่นดินถ้าเราทำได้ทุกคนก็ทำได้เอาแนวคิดไปทำได้เพียงแต่ว่าคนที่ทำได้ต้องเป็นคนสุจริตเท่านั้นไม่ได้คิดประโยชน์ส่วนตัว
ในเชิงงานวิเคราะห์และในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นนะประชาชนออกมาบ่นอึบเลยนะครับเคลื่อนไหว นักเคลื่อนไหวต่างๆออกมาเรียกร้องรัฐบาลลดราคาน้ำมันเพราะตอนนี้ราคาน้ำมันกำลังพุ่งสูงขึ้น ฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนะก็โจมตีรัฐบาลอย่างหนักเลยบอกว่าเนี่ยรัฐบาลจะต้องลดค่าน้ำมันอย่างน้อยห้าบาท นะครับที่ผ่านมารัฐบาลของยิ่งลักษณ์สามารถทำได้นั่นหมายความว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็จำเป็นจะต้องมีการลดราคาน้ำมันลงถึงห้าบาท นะครับลดให้ได้และก็เรียกร้องให้ประชาชนนั้นเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับซึ่งต่อมารัฐบาลก็มีคำสั่ง นะครับเพื่อใช้กองทุนน้ำมันเนี่ยทำการพยุงราคา นะครับน้ำมัน นะครับโดยมีการตรึงน้ำมันดีเซลนะครับอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเก้าเก้า บาทนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมแล้วก็ ลดการรีดน้ำมัน บี เจ็ด นะ ลง หนึ่ง บาทนะครับแล้วก็จะอุ้ม แอล พี จี จำนวน สี่ เดือน นะครับหลังจากที่มีการเคลื่อนไหวออกมานะครับประเด็นที่น่าสนใจคือราคาน้ำมันมันทำไมแพงขึ้นการอุ้มระอุ้มของรัฐบาลตอนนี้มันถูกหรือผิดอย่างไรและประชาชนจะรับผลกระทบอย่างไร ในเชิงงานสังเคราะห์จะอธิบายหุ้นส่วนก่อนนะฮะ ราคาน้ำมันในประเทศกับราคาน้ำมันต่างประเทศเราขายต่างประเทศถูก นะฮะแต่ปรากฏว่าเราเอามาใช้เนี่ย ประชาชนใช้กับแพงเพราะต้องเสียภาษีมากขึ้น นะครับเพราะภาษีโดยส่วนใหญ่ก็เป็นเงินที่เก็บเข้ากองทุนนะครับอีกส่วนหนึ่งเป็นเงินภาษีนะครับทำให้ราคาน้ำมันในประเทศไทยสูงกว่าการส่งออกนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีการฟ้องร้องมีการกล่าวหาระหว่าง หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์ปานเทพก็มีการฟ้องร้องกับปปทปตทมีการฟ้องกันไปฟ้องกันมาหม่อมหลวงกรก็ชนะ นะครับเรื่องของราคาน้ำมันเป็นอย่างนี้ นะครับปัญหาราคาน้ำมันตอนนี้ มันเพิ่มสูงขึ้นเพราะอะไรนะครับเพราะว่า สงครามในตะวันออกกลางสหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้ไม่ว่าจะเป็นซีเรีย ไม่ว่าจะเป็นอัฟกานิสถานต้องถอนกำลังนาโต้ออกมาทั้งหมดในตะวันออกกลาง นะครับ ในขณะที่กลุ่มโอเปกนะครับที่นำโดยซาอุดิอาระเบียและกลุ่มโอเปกพลัสที่มีรัสเซียเข้าร่วม ขึ้นในราคาน้ำมัน นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ เพิ่มกำลังการผลิตสู้นะสู้เพื่อที่จะให้ balance ราคาน้ำมันก็ยังสูงอยู่นะในขณะที่จีน ลดกำลังการผลิตทำให้ราคาน้ำมันนั้นพุ่งสูงขึ้นแต่ก็ยังไม่มาก การพุ่งสูงขึ้นมีเป้าหมายเล่นงานสหรัฐอเมริกาเพราะสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับเงินคงคลังที่แทบจะไม่เหลือในคลังแล้ว นะครับมีการประเมินของ ซี เอ็น เอ็น นะครับว่าถ้าสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ยอมจ่ายตีหนี้ตามกำหนดเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจของโลกครั้งใหญ่เลยทีเดียว นะครับเพราะสหรัฐอเมริกาใช้เงินเยียวยาและก็มีการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีทองนำมาค้ำประกันยาวนานจนเป็นที่มาของสงครามไวรัส ตอนนี้ จึงตะวันออกกลางจึงเอาคืนสหรัฐอเมริกาในการเปิด สงครามน้ำมันขึ้นมานะครับ พอเปิดเหตุการณ์สงครามน้ำมันเล่นงานสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปรวมทั้งนาโต้เนี่ย ก็ได้รับผลกระทบประเทศไทยเป็นประเทศเล็กๆหนึ่งใน โลกเท่านั้นนะ หนึ่งในมลรัฐของสหรัฐอเมริกาหนึ่งในมณฑลของจีนเท่านั้น ก็ได้รับผลกระทบไปด้วย ทำไมไทยได้รับผลกระทบนะครับ เพราะตั้งแต่ยุคพลเอกชวลิตเป็นต้นมาเนี่ย เราใช้อัตราน้ำมันในลักษณะของการลอยตัวคือตลาดโลกขึ้นเราก็ขึ้นตลาดโลกลงเราก็ลงปตทก็ขึ้นตามนั้นลงตามนั้น แต่ ก็มีกองทุนน้ำมันไว้ กองทุนน้ำมันที่ว่าเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ก็รัฐบาลก็แก้ปัญหาในระยะสั้น นะครับด้วยการตรึงกองทุนน้ำมัน เหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนรัฐบาลของยิ่งลักษณ์ชินวัตรรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะรัฐบาลของหลายยุคหลายสมัยอ่ะหลังจากที่พลเอกชวลิตเข้ามาเปลี่ยนเปลี่ยน ทำไมอ่ะเมื่อก่อนนี่มันต่างจากเดิมยังไงอ่ะเริ่มต้นสมัยเมื่อก่อนนี้ยุคโชติช่วงชัชวาลที่ประเทศไทยเจอแหล่งน้ำมันในยุคของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ นะครับพลเอกเปรม ใช้หลักการพยุงราคาน้ำมันไม่ให้ราคาน้ำมันสูงเลยนะครับตั้งแต่นั้นก็มาตลอดจนกระทั่งถึงพลเอกชวลิต ขึ้นราคาน้ำมันเลยนะฮะให้อัตราน้ำมันลอยตัวลอยตัวปุ๊บเละเลยข้าวของแพงทำให้สินค้าต่างๆสูงขึ้นตามลำดับไปอยู่ที่ตลาดโลกตลาดโลกแกว่งเมื่อไหนเราก็ไปทางนั้น นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ในยุคพลเอกเปรมเป็นยุคที่ก็เรียกว่าสินค้าไม่แพงเศรษฐกิจดีเพราะอะไรหลักเลย เพราะราคาน้ำมันเพราะสินค้าโดยเฉพาะดีเซลและเบนซินเบนซินนะครับ จะเป็นสินค้าประเภทขนส่งนะครับทำให้ นะฮะไม่ขึ้นราคาน้ำมัน เก็บเงินคงคลังนะครับเงินกองทุนน้ำมันแล้วพยุงราคาน้ำมันเป็นสำคัญที่อื่นลิตรละ สามถึงสี่สิบ บาทประเทศไทยต่ำไว้ก่อนเก็บภาษีต่ำไว้ก่อนเพื่อให้คนไทยใช้ราคาถูกและไม่เกิดอัตราเงินเฟ้อและไม่เกิดสภาวะเศรษฐกิจผันผวนและวุ่นวายภายในประเทศ ตั้งแต่พลเอกเปรมทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งพลเอกชวลิต พลเอกชวลิตตอนนั้นราคาน้ำมันก็ต้องขึ้นลอยตัวนะครับเงินบาท นะฮะก็มีปัญหาตอนนั้นโดนถล่มด้วยค่าเงินบาทในยุคของจอร์จโซลอสถล่มค่าเงินบาทของประเทศไทยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาประเทศไทยก็สภาวะเศรษฐกิจก็เละ เอาละในการแก้ไขปัญหาตอนนี้รัฐบาลแก้ปัญหาในรูปแบบไหนเขาเรียกว่าการแก้ไขปัญหาระยะสั้น ราคาน้ำมันที่ผ่านมามันต่ำเพราะอะไร นะครับ <coughs> ต่ำเพราะว่า ดีเซล รัฐบาลได้ขาย นะได้นำหลักคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับเรื่องของไบโอดีเซลมาเป็น บี เจ็ด บี สิบ และ บี ยี่สิบ ซึ่งมันมี บี ห้าสิบ บี หนึ่งร้อย อีก นะครับ ซึ่งเอาอะไรมาทราบไหมฮะน้ำมันปาล์มนะครับมาทำการผลิตเป็นน้ำมันดีเซลตามโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทำให้ราคาน้ำมันนั้นต่ำลงโดยเฉพาะดีเซล ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเราไม่มีปัญหาราคาน้ำมันเลยเพิ่งมามีปัญหาเมื่อไม่นานมานี้ นะครับ ตอนนี้การตรึงน้ำมันดีเซล นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสองเก้า นะครับเป็นเวลากี่วันเนี่ยสิบวันเนี่ยจะควบคุมสถานการณ์ได้ไหมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแก้ได้เพียงระยะสั้น ทำยังไงอ่ะนะจะแก้ปัญหาระยะยาว ที่จะทำให้ราคาน้ำมันต่ำไม่ยากครับ นะราคาน้ำมันต่ำก็คือว่า รัฐบาลต้องใช้หลักของพลเอกเปรม นะครับก็คือ ค้ำประกันราคาน้ำมันพยุงราคาน้ำมันอยู่ตลอดเวลาอย่าให้ราคาน้ำมันเท่ากับตลาดโลกอย่าให้ลอยตัวอีก แต่รัฐบาลจะต้องมีเงิน นะครับเพื่อมาพยุงราคาน้ำมัน ซึ่งเราเก็บเงินตัวนี้มานานแล้วล่ะนะครับสามารถทำได้ไหมทำได้เพียงพอนะคือรัฐบาลต้องเอาเงินส่วนอื่นมาเทด้วยแต่ปรากฏว่าในยุคของพลเอกชวลิตเป็นต้นมาเขาเอาเงินส่วนนี้ไปทำอะไร ไปเข้าภาษี นะครับไปเก็บภาษีไปเก็บภาษีไปทำอะไรสร้างถนนสร้างที่ สร้างถนนเป็นส่วนใหญ่ นะครับเพื่อให้รถญี่ปุ่นมาวิ่งอ่ะสมัยก่อนนี่เป็นประเด็นหนักเลยสร้างถนนเพื่อให้รถญี่ปุ่นมาวิ่งอ่ะ เป็นประเด็นเลยนะครับถ้าเราปรับหลักคิดไปใช้หลักคิดของพลเอกเปรม นะครับพยุงราคาน้ำมันไม่ให้มันเข้าตลาดโลกไม่ต้องลอยตัวอีกต่อไป ปัญหาสินค้าราคาแพงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนจะไม่เกิดขึ้น นี่คือหลักนะระยะยาว ระยะสั้นน่ะเออทำยังไงพยุงราคาน้ำมันอยู่ได้นานไหมเขาก็พยุงได้แค่เนี้ยสิบเอ็ดถึงสิบสามแล้วก็ต้องต่อไปเป็นระยะระยะระยะ แล้วจะแก้ปัญหายังไงถ้าสำหรับน้ำมันดีเซล หุ้นส่วนนะ ปัจจุบันเนี่ยผมเติมน้ำมันดีเซลผมใช้รถดีเซลผมแทบไม่ใช้รถเบนซินเลยเพราะอะไรผมรู้อยู่แล้วรัฐบาลต้องพยุงราคาน้ำมันผมจึงใช้ดีเซล วิธีการที่ผมเรียนหุ้นส่วนไว้จำได้ไหมครับ บอกว่าต้องนำพัฒนาเรื่องของไบโอดีเซลนำไบโอดีเซลมาพัฒนาให้มากขึ้น ปรากฏว่า ในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นี่แหละก็ปรับ ต่อหน้านั้นก็เป็นยุคสี่กุมารก็ปรับตามที่ว่าก็ผสมไบโอดีเซลเพิ่มเติม จาก บี เจ็ด กลายเป็นดีเซลธรรมดา บี เจ็ด นะฮะซึ่งผสม น้ำมันปาล์ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น บี สิบ คือผสมไบโอดีเซลไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี บี ยี่สิบ จากนั้นปรากฏว่าพอปรับ น้ำมันดีเซลธรรมดาไม่ขายละมาขาย บี เจ็ด กับ บี สิบ สิ่งที่ตามมาคืออะไร บี ยี่สิบ หายไปจากตลาดเลย หายไปเลยนะฮะ การนำน้ำมันปาล์มมาเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่ง จากเรื่องของน้ำมันปาล์มที่ตกต่ำและเราต้องใช้เงินหลายหมื่นล้าน สองถึงสามหมื่นล้านทุกๆรัฐบาลเนี่ย ไปอุดหนุน ปาล์มน้ำมันปาล์มที่ราคาตกต่ำตกต่ำเนี่ย มันก็ไม่ตกต่ำอีกและรัฐบาลซื้อมาเต็มราคาน้ำมันปาล์มจึงพุ่งสูงขึ้นพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ น้ำมันปาล์มจึงเป็นน้ำมันที่ไม่ตกต่ำตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหลังจากที่มีการ เขาเรียกว่าปฏิรูป นะฮะเรื่องของพลังงานนะครับแต่ปรากฏว่าแทนที่ว่าจะ ขาย บี ยี่สิบ ให้มากขึ้น ปั๊ม ต่างๆโดยเฉพาะบางจาก แทบหาไม่ได้แล้ว น้อยมาก ที่จะมี บี ยี่สิบ นี่ผมหาแอปพลิเคชันไปดูเติม บี ยี่สิบ เติมที่ไหนหาเติมไม่ได้เลย นะครับในหลายพื้นที่เติมหายากมากๆวิธีการแก้ไขของรัฐบาลก็คือต้องสนับสนุนเรื่องของ บี ยี่สิบ ให้เพิ่มขึ้นราคาน้ำมันดีเซลมันก็จะถูกลง โดยอัตโนมัติเพิ่มปริมาณน้ำมันปาล์มเข้าไปน้ำมันดีเซล นะครับแม้จะอัตราสิ้นเปลืองมันจะมากขึ้นนะครับแต่มันก็ช่วยเหลือชาวปลูกสวนปาล์มนะครับและที่สำคัญก็คือว่าราคาน้ำมันมันก็จะต่ำลง นะครับโดยอัตโนมัติ การพยุงราคาเนี่ยน้ำมันดีเซลเนี่ยมันหนีไม่พ้นน่ะ ที่จะต้องพยุงราคาทั้ง บี เจ็ด บี สิบ ดีเซลธรรมดาที่ดีเซลล้วนๆไม่มีไม่มี น้ำมันปาล์มผสมตอนนี้เขามีขายแล้ว นะครับเพราะอะไรถ้ามีส่วนผสมราคาน้ำมันจะถูกลงเกษตรกรก็จะได้ประโยชน์นะครับซื้อปตท.ซื้อน้ำมันปาล์มมาก็เอามาใส่บนดีเซล อันนี้เป็นหลักที่ผมเคยเรียนไว้และก็ปัจจุบันก็ใช้อยู่ ถึงแม้ราคาน้ำมันเนี่ยจะสูงเท่าไหร่มันก็จะไม่สูงเกินสามสิบบาท นะครับถ้ารัฐบาลปรับกลยุทธ์ระยะสั้น เร่งขาย บี ยี่สิบ เร่งขาย บี ห้าสิบ และเร่งขาย บี หนึ่งร้อย นะครับ มันจะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันนั้นต่ำลงแต่ขณะเดียวกันเนี่ยแล้วกลับไปส่งเสริมเรื่องของการปลูกน้ำมันปาล์มนะครับปลูกปาล์มเพื่อนำเป็นน้ำมันทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นเห็นไหมฮะในทางกลับกันสิ่งเหล่านี้ นะครับเป็น วิสัยทัศน์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะ ซึ่งเป็นโครงการพระดำรินะซึ่งเริ่มต้นทำในพระบรมมหาราชวังก่อนถ้าเรานำหลักคิดนี้มาใช้มาปรับใช้ในสถานการณ์ปัจจุบันแก้ไขปัญหาระยะสั้นและก็ปรับในเรื่องของระยะยาวถ้า สามารถที่จะเลิกอัตรารอยตัวราคาน้ำมันประเทศไทยจะไม่มีปัญหาเศรษฐกิจอีกต่อไป นี่คือการแก้ปัญหาราคาน้ำมันระยะสั้น ระยะกลางและระยะยาวขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยต้องเหน็ดเหนื่อยใช้เกินตัวไป มาขยันทำกินปลดหนี้สินด้วยใจกลับมาใช้ของไทยช่วยกันเอง
ตื่นจาก fake news ปลุกปั่น หลอกลวงกันหลงแชร์ต่อไป ช่วยให้เช็คก่อนแชร์ในกระแสใดๆผิดไปแล้วย่ำแย่เสียใจ
ตื่นจากลุ่มหลงงมงาย มีมากมายหวังให้ศรัทธา มาเพื่อล่อลวงกันเพื่อจะหวังเงินตราเชื่อไปแล้วพลาดท่าเสียใจ
ตื่นจากหลงพลังพลาดผิด ยาเสพติดเส้นทางให้วอดวายการพนันมอมเมาจะปวดร้าวปางตายถ้าตกไปเป็นทาสของมัน
วันนี้พวกเราจงตื่นฟื้นจากการเห็นแก่ตัวเห็นแก่เพียงครอบครัวและเพื่อนพ้องให้กลับมาเพื่อกันให้กลับมาปรองดองวันนี้เราต้องวันนี้เราต้องกลับมารวมใจกันกลับมาทำประเทศเราให้มันสดใสกลับมาทำให้ประเทศไทยสดชื่นไปทั้งพ้องถ้าหากว่าในวันนี้เรายังไม่คิดจะปรองดองในวันหน้าเราคงต้องแตกสลาย
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสน อนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลงเราก็คงเมื่อลายเราต้องเร่งขนขวายตื่นเถิดชาวไทย